สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะคะ เราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตาเป็นรายปีกันแล้วนะ ประจำปีพุทธศักราช 2567 เลยนะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ดวงชะตาภาพรวมประจำปีของท่าน เพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ท่านควรผูกดวงวางลัคนาโดยใช้วันเกิดเดือนเกิดปีเกิด และที่สำคัญคือเวลาเกิดที่แน่นอนด้วย ผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกันย์คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะมอบให้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนมากกว่าดูแบบราศีด้วยนะ ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะคะ ดวงดาวอิทธิพล 4 ดวงด้วยกัน ที่โคจรมาส่งผลกระทบต่อท่าน นั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองที่ยกย้ายราศีมาเมื่อปีที่ผ่านมาประมาณปลายปีนะคะ ได้ส่งผลส่งกระแสเล็งมายังจุดเกิดของท่าน ประกอบกับดาวพระเสาร์เองนั้นก็โคจรอยู่ในมุมอริกับดวงชะตาของท่าน และดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ก็โคจรอยู่ในภพมรณะ ดาวพระมฤตยูนะคะ ก็โคจรอยู่ในภพสุภะนะ แต่หลังจาก 4 เมษายนไปแล้วดาวพระพฤหัสบดีก็จะยกย้ายราศีจะเกิดเรื่องอะไรกับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ อาจารย์พยากรณ์เป็นเพียงภาพรวม เป็นเพียงแนวทางให้ท่านรับมือกับเรื่องหลักๆนะคะ ท่านจะได้แก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆได้ จากหนักก็จะได้เป็นเบานะคะ จากเบาก็จะได้ไม่เกิดด้วย ในปีพุทธศักราช 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะ ตลอดทั้ง 4 เดือนนี้ ดาวพระพฤหัสบดียังคงโคจรอยู่ในภพมรณะ โดยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะคะ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงเมษายนปีนี้ ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักใหญ่เลย จะหวังพึ่งพาใครก็ไม่ได้ดั่งใจที่ท่านต้องการ รวมถึงอาจมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ภายในครอบครัวของท่าน สำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะ ต้องประคับประคองใจกันให้ดี หนักนิดเบาหน่อย ให้อภัยกัน คู่ครองคนรักของท่านอาจจะเป็นคนที่โมโหร้ายนะคะ หงุดหงิดง่าย เกรี้ยวกราด เจ้าอารมณ์ บางท่านก็อาจจะห่างๆกัน ด้วยหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบ หรืออยู่ไกลกัน รวมถึงบางท่านก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หุ้นส่วน คู่สัญญา อาจมีปัญหาในการทำข้อตกลงเจรจาสัญญาต่างๆเกิดขึ้นด้วยบางท่านก็เกิดการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงานที่ทำมาหากินอาจไม่ค่อยได้อยู่กับที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอาจจะมีการเดินทางบ่อยเดินทางไกลหรือไม่ก็อยู่ในช่วงของการปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทต่อเติมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่านที่ทำงานนะคะที่ทำมาหากินของท่านรวมถึงยวดยานพาหนะของท่านด้วยระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีกันย์นั้นต้องระวังปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นกับคนรักคู่ครองรวมถึงผู้ใหญ่ในบ้านของท่านด้วยในอีกด้านหนึ่งบางท่านนะคะอาจได้ไปเรียนนะคะไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนระยะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านอาจจะช่วยเหลือท่านได้ไม่เต็มที่ในด้านดีนะคะชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจได้รับมรดกตกทอดได้ของเก่าแก่ของตระกูลหรือไม่ก็มีเกณฑ์ขายบ้านได้ขายที่ขายทางที่ดินอสังหาได้รวมถึงยวดยานพาหนะอาจจะมีเกณฑ์ขายได้ด้วยสำหรับคนโสดนะคะได้พบรักต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วพอหลังจากวันที่ 30 เมษายนนะคะดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีเข้าสู่ภพสุภะโดยโคจรร่วมกับดาวพระมฤตยูนะคะทรงกระแสฤทธิโยคมาคุ้มครองดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์แล้วนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาหลายอย่างหลายต่อความรักความเป็นอยู่ผลิบานทั้งคนมีคู่และคนโสดนะจะมองหาอนาคตร่วมกันอาจมีข่าวดีมีงานมงคลเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาจากที่เคยช่วยเราไม่เต็มที่นะจะกลับมาอยู่ดีก็เกื้อกูลเราส่งเสริมเราอย่างเต็มที่เรียกว่าในช่วงหลังจาก 30 เมษายนไปแล้วผลบุญคุณความดีสิ่งที่ท่านได้ทำไว้นะคะจะกลับมาตอบแทนท่านอย่างแน่นอนหากมีอุปสรรคปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะรู้จักวางแผนจัดการการดำเนินชีวิตของท่านได้อย่างรอบคอบและมีสติยิ่งขึ้นบางท่านอาจได้ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติก็ได้ก็ไปได้ดีนะอาจไปศึกษาไปเรียนต่อไปดูงานก็มีความประสบความสำเร็จค่อนข้างดีหรือไปตั้งรกร้างที่อยู่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลอะไรพวกนี้นะคะท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะก็จะเจอทางรักษาเจอหมอดีนะคะตลอดทั้งปีเลยนะหลังจากวันที่ 30 เมษายนไปนะคะหรือตั้งแต่ต้นปีนี้เลยก็ได้นะคะให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลทำในสิ่งที่ถูกต้องก็จะเป็นผลดีกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะที่อาจจะเจ็บป่วยอยู่ก็จะมีทางรักษาให้ดีขึ้นได้ส่วนดาวพระมฤตยูนะคะที่โคจรร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีนะคะตลอด 7 ปีเลยนะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีแบบค่อยเป็นค่อยไปในปีนี้ท่านจะรู้จักการปรับตัวอาจได้มีไอเดียมีแนวความคิดใหม่ๆเข้ามาแบบไม่เหมือนใครนำมาต่อยอดกับการดำเนินชีวิตหรือธุรกิจของท่านได้หรือท่านอาจไปเรียนรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆได้เปิดโลกทัศน์อีกด้วยดาวพระราหูนะคะที่โคจรเล็งมายังจุดเกิดของท่านตลอดทั้งปีนี้ด้วยส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นต้องระมัดระวังปัญหากับคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาการตกลงเจรจาทำสัญญาใดๆต้องมีความชัดเจนอ่านรายละเอียดให้ดีคำนึงถึงข้อได้เปรียบเสียเปรียบไว้และจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากก่อนที่จะเซ็นนะคะระวังถูกชักจูงไปในทางที่ผิดระวังการถูกเอาเปรียบถูกหวังผลประโยชน์ถูกโกงได้เพราะฉะนั้นท่านต้องอย่าไว้ใจใครง่ายๆการลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ต้องศึกษาให้ดีเป็นไปได้จะทำอะไรทำคนเดียวจะดีที่สุดระวังเกิดคดีความฟ้องร้องกันเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยบางท่านก็เจอสภาวะกลืนไม่เข้าขายไม่ออกโดนเอาเปรียบนะคะหรือไม่ก็อาจจะอยู่ในสภาวะเป็นเดอะแบกแบกรับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นจากคนอื่นคนโสดอาจได้พบเจอคนมีเจ้าของเข้ามาแล้วนะคะหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาพัวพันดาวพระเสาร์นะคะที่โคจรอยู่ในภพอริตลอดทั้งปีนี้เลยนะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นที่มีบุตรบริวารบุตรบริวารของท่านอาจนำภาระนำเรื่องหนักอกหนักใจมาให้ท่านก็ได้นะมาเป็นภาระให้หรือว่าบุตรบริวารของท่านอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังท่านช่วงนี้ท่านเองจะรู้สึกเครียดง่ายกดดันแบกรับภาระหน้าที่หนักยิ่งท่านใดที่มีหนี้สินนะคะอาจหมุนเงินไม่ทันโดนเร่งรัดหนี้สินก็ได้บางท่านก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำพักผ่อนน้อยแต่สำหรับบางท่านที่จะทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินระยะยาวหรือมีหนี้สินที่ต้องผ่อนชำระเป็นระยะยาวเนี่ยเช่นการผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีและสำหรับท่านใดที่ต้องทำงานที่ต้องแบบใช้การแข่งขันนะคะใช้เขาเรียก skill ทักษะหรือการมีคู่ต่อสู้อะไรต่างๆและต้องใช้ระยะเวลานานเป็นงานโครงการใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าไปได้ดีเช่นเดียวกันแต่อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะถึงอย่างไรก็ตามปีพุทธศักราช 2567 นี้นะคะชาวลัคนาราศีกันย์นั้นต้องอึดถึกทนแต่ก็จะมีจุดหมายมีความสำเร็จในปลายทางนะคะก็จะดีกว่าปีที่แล้วขึ้นนะคะนี่คือภาพรวมของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำปีนี้ด้วยนะอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะทุกกำลังใจ ทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์ดีๆที่เติมเต็มกำลังใจให้อาจารย์เสมอมาเลยนะส่วนดวงรายเดือนนะคะอาจารย์จะทยอยทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะเพื่อจะได้โฟกัสเป็นจุดๆไปว่าในแต่ละเดือนนั้นท่านจะต้องระวังเรื่องอะไรนะคะแล้วเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเด่นของท่านเนี่ยท่านก็รีบไขว่คว้าเรื่องไหนที่ควรระวังในเดือนนั้นก็รีบแก้ไขหรือว่าตั้งรับให้ดีปัญหาต่างๆนะคะจะได้ไม่เกิดขึ้นด้วยนะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ